ห้องต้องประสงค์
Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes.
เป็นหนึ่งในสถานที่ลึกลับ และมีเวทมนต์มากที่สุดในโรงเรียนฮอกวอตส์ห้องลับพิเศษในโรงเรียนฮอกวอตส์ที่จะปรากฏตัวขึ้นเมื่อมีคนต้องการมันอย่างแท้จริง และมันจะเปลี่ยนรูปร่างและสิ่งของภายในไปตามความต้องการของคนคนนั้น
Forgive me, the headmaster stopped me and I...
ศาสตราจารย์วิสลีย์ได้นัดผมมาที่โถงทางเดิน ผมได้เจอเข้ากับห้องห้องหนึ่งและศาสตราจารย์วิสลีย์เนี่ยได้มาเห็นพอดี
Wasted no time.
พวกเราสองคนได้เข้าไปในห้องนั้น
Shall we?
After you, Professor.
แท้ที่จริงแล้วห้องนี้ คือห้องต้องประสงค์นั่นเอง
What is this place?
This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily,
เธอได้สอนคาถาอีวานเนสโคเมื่อ
chance of clambering over this
ร่ายแล้วเนี่ยวัตถุหรือว่าสิ่งของจะสลายไปเลย
Excellent work.
เมื่อผม เดินไปเจอกับ
You will note that you are now in possession.
ดีกเอลฟ์ประจำบ้าน
Yikes!